คดีแตงโมเนี่ยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีการ ประชุมกันนะครับกับคุณหมอธวัชชัยแล้วก็ทีมงานทั้งหมดนะครับ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของการจับเท็จนะครับของเจ้าที่ นะครับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับทุกหน่วยงาน ที่ทำคดีของแตงโมเนี่ย เราก็ได้มอบหมายให้คุณหมอธวัชชัย นะครับแล้วก็ให้กับทีมงานทั้งหมดเนี่ย นำไปเผยแพร่โดยมีการถ่ายทอด นะครับ ข้อมูลทั้งหมด ให้กับคุณหมอธวัชชัย ทั้งในทางลับในทางเชิงลึก แล้วก็จุดต่างๆนะครับโดยเฉพาะ เส้นทางการเดินเรือของคืนวันที่เกิดเหตุนะครับยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ นะตั้งแต่เวลาเย็นจนถึงเวลาตีห้านะครับ จุดต่างๆทั้งหมดเนี่ย ก็ได้มีการใช้ระบบซอฟต์แวร์พัฒนา ให้เห็นข้อพิรุธข้อเท็จจริง นะครับแล้วก็การทุจริตของเจ้าที่รัฐนะครับในการทำคดีนี้นะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยนะครับ รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเองก็ จะมีการนะเปิดเปิดใจ กับพี่น้องประชาชน นะครับว่า ทำไม คนบนเรือ คดีถึงเป็นแบบนี้ แล้วมังกรคนไหน เป็นคนสั่งให้คดีเป็นอย่างนี้ แล้วใครไปพบมังกร ที่ไหนอย่างไร นะ ขอเวลาผมอีกไม่นาน ขอรอดูจังหวะเวลา นะครับอีกระยะหนึ่ง นะ ให้ไปดูข้อมูลเชิงลึกที่เพจคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์นะครับ ในเรื่องของการแฉ นะครับ ข้อเท็จจริง นะในการจับผิดเจ้าที่รัฐนะครับ เราไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องความจริงนะที่เกิดขึ้นของคนบนเรือ แต่เราจะจับ นะครับ ข้อเท็จจริง ที่เป็นข้อเท็จ นะครับของเจ้าที่รัฐ ที่ทำให้คดีนี้ นะครับเป็นคดีอัปยศของประเทศไทยคดีหนึ่ง นะ นะผมให้ชอรี่เฮียง นะชอรี่เฮียงเขาเดินหน้า เปิดข้อเท็จจริงให้พี่น้องประชาชนทราบถึง การแก้ไขเวลา ของ จี พี เอส การแก้ไขเวลาของรูปถ่ายนะครับหัวเรือกลับด้านการ เอาว่าข้อเท็จทั้งหมดของเจ้าที่ให้ชอรี่เฮียงเขาเปิดนะ